สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมเฮียอะไรไม่รู้จำไม่ได้ เกม World Ghost War Ghost อะไรนั่นแหละ ไปพิมพ์กันเอาเองแล้วกัน เกมนี้เพิ่งเปิดตัวใหม่นะครับทุกคน ตอนแรกมันเปิดให้ลงทะเบียนนะครับ ไงครับ เสียงเพลงตอนแรกนี่ผมนึกว่า World World War Hero นะครับ เอแต่ที่จริงไม่ใช่นะครับ อ๋อเสียงน้อยเสียงเบา ไปตั้งค่าดีกว่า เพิ่มเสียงมันเสียงดังๆแบบเสียงแบบอลังการงานสร้าง ไอ้นี่ก็ดังเกินนะครับ ไอ้นี่มันก็ดังเกินนะครับ มันไม่ได้ยินเสียงครับแต่เดียว เออนำไปใช้แค่หกสิบห้าพอหกสิบสี่หกสิบห้า เราไปที่การลงจอดที่นอร์มังดีก่อนนะครับ สี่วอเซเว่นสี่วอเก้าสี่ สี่ นี่เราเข้ามาเกมกันแล้วนะครับ จังหวะนี้ครับ เป็นเกมที่ Android iOS ก็โหลดได้นะครับ ใครมี iOS ก็โหลดได้นะครับ ผมจะไม่ใช้ sniper นะครับ ผมจะใช้ปืนกลแบบนี้ไปเลยครับ โอ้ ดูเหมือนทีมของเรานี่ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เราบุกเลยครับ นี่จังหวะนี้ครับ เอาไงครับ reload กระสุนครับ ดูเหมือนตอนนี้จะมีการกราดอย่างแม่นยำครับ โอ้ มาแล้วครับ จังหวะนี้ เอายังไงครับพี่เปรมแล้วครับ ไอ้พวกนี้เป็นบอทนะครับ แต่แม่งบอทโหดกว่ากูอีกไอ้สัตว์ อุ้ย อุ้ย ชิบหายแล้ว กูตาย ตาย เอาล่ะเราไปเชื่อเราจะไปตรงนั้นกันนะครับ อือตายไส้หาล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย มึงจะหลบหาพ่อมึงเยอะๆโอ้โหโดนบอทไม่บอทผมบอกแล้วโอ้ดูหากระสุนนี่ครับ ตอนนี้ทีมเรายังได้สี่สิบสี่อยู่ครับ ทีมนั้นเสียไปแล้วครับ เหลือสามสิบเจ็ดครับ ไอ้พวกนี้คนหมดเลยอ๋อไอ้พวกนี้คนหมดเลยครับ ถ้าพวก ถ้าเป็นคนมันจะเข้ามาอยู่ในนี้ด้วยครับ โอ้ยการแย่งปืนอย่าเข้ามาดิกูกำลัง cast เกมอยู่ อันนี้ไม่มีใครจ้างผมนะครับ ผมก็อยากจะ cast เองนะ ผมอยากจะมาให้รับรู้ประสบการณ์นะครับ ผมก็เห็นตอนแรกมันให้เปิดลงทะเบียนครับ ผมก็ลงทะเบียนไปเลยครับ แล้วก็ลงทะเบียนแบบ พอเกมเปิดตัวปุ๊บให้มันติดตั้งไปเลยนะ อืม โปเตโต้ค่ามันฝรั่ง เออ กูเข้าใจ มาดูดิ โอ้ผมยังเสียอยู่เลยครับ ไม่ได้ไม่ได้ เราได้ที่หนึ่งตลอด เชี่ยลืมแม่ง กระสุนเหลืออยู่หกครับไม่เป็นไรครับเรามีกระสุนยกปืนพกมั่งเออปืนพกกูลืมไป ผมเนี่ยเป็นนักแม่นปืนพกเลยนะครับน้องๆ โอ้โหตายตายตายบอดบอดตาย ไอ้เชี่ยบอดโหดว่ะเฮ้ย บอดของจริง บอดบอกไม่อยากจะโม้เป็นลูกศิษย์อยู่ได้นะฮะ ลูกศิษย์อยู่ได้ไม่เกี่ยวอะไรวะ ไอ้ที่ไอฮีไอฮีอะ ชิบหายชิบหายชิบหายกระสุนกระสุนหมด ใช้เดียวก่อน ตายหาอย่างนั้นนะโดยไม่ทราบสาเหตุ ไม่ทราบโทษ จะยิงหาพ่อมึงเหรอ เราได้อันดับสามครับ เฮ้ยกูเห็นอะไรวิ่งวิ่งผ่านไปแวบๆเราตามไปดูครับ อีตายหาซะอีกหาล่า เฮ้ยลืมดูกระสุนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เตรียมพร้อมตลอดเวลา ตายไหมวะ คราวนี้เราไป ชิด ได้ที่สามอยู่เลยทุกคน ปกติผมได้ที่พอพอเริ่มแคสเกมนี้หายนะแม่งมาเลย มาดีมาดี damage กูยี่สิบนะ หัวแตกไปดี อือ สามรัวๆเลยครับ เดี๋ยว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 มันมา reload ได้พร้อม อืม นู่นนู่นอยู่นี่นู่นอยู่นี่เอ้ย headshot เน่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  สิบหกครับอยู่แล้วครับที่หนึ่งแน่นอนนะ อี headshot ชัยชนะในการต่อสู้ครับจังหวะนี้ครับเอาไงครับโอ้โห สามพันหกร้อย เจ็ดคะแนนครับเมื่อที่ที่จริงเมื่อก่อนก็ได้ประมาณหกร้อยอยู่หกหกหกพันนี่คือสูงสุดแล้วนะครับสำหรับผมแล้วก็อ๋อไม่ใช่เลยเก้าพันไหมอ่ะเออเก้าพันเก้าพันนี่คือสูงสุดในชีวิตผมแล้ว ตอนนี้ผมก็เทสอยู่นะ ทำไม ประชาชนเขาก็รู้กันอยู่แล้ว เรามาดูการอัปเดตมั่งนะครับ ดูเหมือนจะไม่ต้องอัปเดตเลยครับมาดู sniper เรามั่ง sniper นี้ถ้าไม่เอาไปลงเล่นก็ไม่ได้นั่นนะ ไม่ได้เรื่องเลย นี่ครับผมอยากได้กล้องเล็งมากๆเลยครับ แต่ว่าต้องเนี่ย ดูไป ช่วงนี้ก็ไม่อยากจะตัดต่อมากอะไรนะฮะ ก็เพราะกูขี้เกียจไงมึงจะเอาอะไรมากล่ะกับกู กับคนอย่างกูขี้เกียจ เรามาก่อวินาศกรรมมั้งครับการก่อวินาศกรรมครับ ปกติสงครามเขาแบบดินทรายอะไรใช่ไหมครับไอ้นี่มาอยู่ในโรงงานเลยครับโรงงานเทคโนโลยีด้วยครับ <laughs> ล้ำหน้าเลยครับ ไม่รู้อันนี้เป็นเกมสงครามโลกครั้งที่หนึ่งหรือโลกครั้งที่สองเรามาใช้ sniper มาครับเป็นปืนอะไรแล้วจำไม่ได้ นี่มีมีดด้วยครับจ่าจ่านัดเดียวจอดครับ แต่ทำไมปืนไม่ตายไม่รู้ แต่กับมีดนี้ ตายตายอย่างอนาถโดยไม่ทราบสาเหตุเลยครับ ปืนพกชูปืนพก แล้วกูเดินบนนี่ว่ะ มาดิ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  เออทำเพื่อนไปตามบท ดูดูเห็นศัตรูแล้ว เฮ้เฮ้ไม่ได้เลยกูหรอกปืนพกปืนพกสนิทไม่ใช่ แต่มันไม่เกี่ยวกับการเดินตีแม่ง ไอ้ไม่ตาย ตายป่ะเพื่อน เฮ้ยเราเจอคนไทยครับ เราไปโบกมือทักทายมันเตียนเถอะเฮ้ยแต่ว่าลืมไปว่ามันมีการแสดงท่าทางด้วยมันรู้ นี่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 ชื่อเกมครับ Ghost War นี่นี่นี่ เชี่ย ไม่กลัว ยี่เชชอดอย่างน้อยถ้าตายก็ต้องได้สักตัว ประจำการของผมเป็นแบบนี้นะครับ กฎในชีวิตประจำวันเวลาเล่นเกมยิงปืนอะไรเนี่ยถ้าจะตายแล้วอย่างน้อยก็ให้ได้สักตัว หรือไม่ก็ตีแม่งทั้งทีมเลย <laughs> คนบ้าเลยอีกขนาดนั้นแต่เคยมีนะครับครั้งหนึ่งนายพลโอ้โหนายพลนี่ double kill เลยครับ นายพลนี่เก่งจริงๆนะครับ เชี่ยอะไรวะ นายพลแม่งมาเอาอีกนายพลหลอน ได้มึง ใครช่วยกูวะ ฮีเฮช็อต แต่ไม่แน่มึงเดี๋ยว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  reload ได้เรียบร้อยสักก่อนนะครับพี่น้อง เหี้ยบอทโง่แต่บอทบอทไม่ได้โง่นะบอทบอทโคตรโหดเลยครับจริงเอาจริง ถ้าถ้าคุณมาเล่นเกมนี้คุณจะ คุณจะได้รับรู้ประสบการณ์นั้นบอทบอทฉลาดกว่าคุณครับ ได้มึงไอ้บอท อืมนัดเดียวครับ ตายห่าอย่างขนาดโดยไม่ทราบสาเหตุครับไม่ทราบได้ไงกูโดนยนยิงอ่ะเออ ไม่อยากจะโม้เป็นลูกศิษย์อยู่ได้ครับจังหวะนี้ เอาไงครับ <coughs> เจ็บคอครับขอไปครับ อีโอ้เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันโหลดอะไร ต่อไปครับพูดคำหยาบครับเมื่อกี้ เออ อะไรมึงอะไรอะไรนี่ วัด โอ้โห ระยำกันเละครับตรงนี้ มั่วกันเลยครับเมื่อกี้เราใช้ sniper มั้งเรามาเป็นคนคนซุ่มยิงกันนะฮะ มันจะซุ่มยิงกว่านี้ถ้าถ้ามีกล้องลิงอืมเอาไง ข้อความปริ ข้อความจากนรกนะฮะเมื่อกี้ ไม่แม่น นี่เอามีดแม่ง บีแม่งด้วยไม่ใช่อ๋อไอ้เหี้ยมึงทำไอ้เหี้ยอะไรกันนะ ไอ้เหี้ยแหม ที่สองครับโอ้โหไม่ได้ครับเราไม่เป็นที่สองรองใครครับ ความเสียหายเราต้องเยอะครับ กูต้องใช้ปืนกลแล้วกูถนัดปืนกลส่วนมาก กูโหดมากเลยปืนกลอ่ะ ไม่อยากจะโม้เป็นลูกศิษย์ไม่ได้ อันนี้คนนะครับตอนนี้ จบอยู่ท่อแป๊บ เอาเหี้ยเมื่อกี้โดนนี่หว่า โอ้ยข้อความ เออเออเออ ไอข้อความมึงอยากขึ้นมากูขอร้อง ที่สองครับแน่นอนครับ บอกแล้วครับเราไม่เคยเป็นที่สองรองใครครับพันกว่านี่คือต่ำสุดแล้วครับสำหรับชีวิตผมไอ้นู่นตั้งเจ็ดพันโอ้ยจิ๊บจิ๊บเราได้ละเก้าพันกว่าเมื่อก่อนอู้ไม่อยากพูด ตอนนั้นค่าได้เท่าไหร่นะได้เก้าพัน สามสิบห้าครับ เพราะตอนนั้นเล่นกับบอทครับคนเดียวครับ เฮ้ยเฮ้ย sniper เผื่อๆได้ที่บัตรอัปเกรดยิงมาเนี้ยอย่างน้อยก็สักบัตรก็พอ ตัดได้ เสือกไอ้นั้นไม่ครบครับโอ้โหเสือกเงินไม่ครบครับไม่อยากจะโม้ มันโกง ชีวิตชีวิตชีวิต เป็นเหี้ย ตอนนี้ผมก็กำลังมีปัญหากับน้องผมอยู่ครับมันไม่ยอมออกไปจากนอกห้องครับผมกำลังแคสเกมอยู่บอกเลยมัน เนี่ยครับใครมีน้องก็ต้องทำใจสักนิดนะน้องมันเหี้ย เนี่ย อีกลัวหมอนแม่งเลยสัตว์ <laughs> พี่แม่งเลย ไอ้ไอ้น้องเหี้ยไอ้น้องเหี้ยออกไป กันเงียบตาพี่แคสเกมอยู่ไอ้น้องบื้อเฮ้ยมึงมึงจะเอาเหรอ เอาเหรอวะแม่นหัวไปดิ ยิงกับเหี้ยอะไรไม่มีคน ไม่เป็นไรครับกระสุนเราเยอะแต่ต้องประหยัดไว้ด้วยครับเพราะกระสุนมันมีจำกัด มาว่ะเฮ้ย จิตจี้หมี จิตจี้หมีตายห่าแล้ว อีกคืออีกกึยมันเดินมาแล้ว เรายั่วมันสักหน่อย เชี่ยมันมันแม่งยิงมาตั้งแต่ไกลแล้วมันเล็งมันเล็งคนที่ยิงนะครับมันเดินผ่านหากระสุนมาเลยครับบอทนี้โคตรโหดเอาง่ายๆ นี่เราแม่นไปดิแม่นไปดิ ไอ้นี่ไอ้นี่ดูท่าทางมันทุกคน โอ้ต่อยหน้าตัวเองเลย ล่วงล่วง ล่วง เชิดแม่ง พูดกันแบบ ตาย ไม่ดีไม่ดีเด็กดูเยอะ คลิปนี้สำหรับเด็กสิบสามปีก็ได้สิบสามปี รู้สึกมีคนเดินมาอ๋อสิบแปดปีว่ะสิบสามสิบแปดปีก็ได้ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมรุนแรงผมกำลังเทสเกมรุนแรงที่มีการยิงปืนไม่เหมาะสำหรับเด็ก ทั่วไปควรได้รับคำแนะนำนะครับ เป็นเหี้ยอะไรครับ ดูดูไปกูจะได้มีเบี้ยมาสนับสนุน กูจะได้มีเบี้ยเออให้แม่ภูมิใจสักทีว่ากูทำ YouTube พูดมาเลย มึงจะเอาวะ อือหืออือหือ ดูดูดูมันเล็งแต่ผมเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เราโหดครับ ไม่อยากจะโม้ได้เท่าไหร่เนี่ยโอ้สามพันคะแนนนะครับอย่างน้อยให้ได้สักสี่ดิ เฮ้ย โนโนโนมันยังอยู่มันยังอยู่ผมนึกว่าไม่อยู่อ๋อทำอะไรกันครับ ปี้กันนะครับปี้กันในสงครามไม่ดีครับเราเป็นเราไม่ใช่เกย์นะ ไปปี้กับเก้าสิบไม่ได้นะ <laughs> พูดเหี้ยอะไรผู้บอกกูว่าสิบแปดปีดีกว่ามั้ง คลิปนี้ <laughs> โดนตายครับตายอย่างขนาดครับ เราโดนสอยข้างหลังนะ เพื่อนเดินครับเพื่อนวิ่งไปแล้วไม่ใช่เดินดิวิ่งเออพูดได้ถูกถูกโนโนโนมันผมเล็งมาตั้งแต่ไกลแล้ว ตกหลุม จะสร้างอ๋อสร้างไว้ที่หลบกูลืมไป ปืนพกต่อ จิกกี้หมี ไนโอ้โหสัตว์เลย เย้โอ้เย้งงละสิ อืมคนโหดกลับมาแล้ว คนโหดกลับมาแล้วไอ้หอ ตายซะ ตื่นตื่นตื่น ตื่น คลิปนี้ผมอาจจะไม่ใส่เอฟเฟกต์นะเพราะกูขี้เกียจไงไม่ต้องถามกูหรอก ไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไรครับอืมเราไม่ว่าอะไรครับ แต่ขอให้กดไลค์ก็พอแล้ว อย่ากด dislike ครับใครไปกดรีบได้ผมไปบ้าน ผมไปบึ้มถึงบ้านเลยครับเมื่อกี้มีเสียงไม่ไม่พึงประสงค์นะครับออกมาครับผมบอกแล้วมันปิดเสียงนะแต่มันก็ไม่ยอม ปิดอืมสัตว์ของแม่งไอ้เหี้ยโอ้ยสี่พันนะยิบยิบโอ้ค่าได้ตั้งยี่ห้าไม่เหมาะสมกับคะแนนเลย อืม กี่นาทีแล้ว แคสไป แคสไปเครื่องมือ กำลังบันทึกหน้าจอ กดปุ่มเพื่อหยุดตรงไหนวะไม่มีปุ่มให้กูเลย กูจะไปมองเห็นได้ไงวะ ปุ่มเหี้ยไม่เห็นสักปุ่ม ไม่เป็นไรฮะ เกมมันอะ แอดมันอาจจะช็อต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 สักนิดมันไม่เป็นไร น้องกูมันบ้าอะไรอ่ะ อุ้ย นี่ก็เลย อืมอืมอืม อืม ผมก็จะไม่เอาทองนี้ไปซื้อปืนก่อนนะ อีแต่น่าซื้อมากเลยเนาะอุ้ย ก็น่าซื้ออ่ะอืมอยากซื้อแต่ว่านั่นแหละ เก็บเก็บของไว้ซื้อของดีดีกว่า นี่ไม่ใช่ทองครับเป็นเงินนี่ ของจริงปืนพกนี้ผมก็ซื้อมาจากในนี้ครับแต่ว่าซื้อจากทองครับแล้วก็เป็นปืนพกที่ดีกว่าไอ้ปืนพกที่คุณเห็นอยู่ไอ้ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ย หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเป็นปืนยุคสงครามของอเมริกา รัสเซียวะนะกูลืมแล้วแล้วก็ เอ็ม ดี สี่สิบ นี้ผลิตมาจากเยอรมัน แล้วก็ปืนกลทับสันนี้ผลิตมาจากประเทศเหี้ยอะไรแล้ว อเมริกาหรือรัสเซียแล้วเนี่ยลืมซะแล้ว ลืมหมดแล้ว ปืนกล อาร์ พี ดี เนี่ยก็ผิดผลิตมาจากอ๋อเป็นของ อืมจีนเปล่าวะเออน่าจะจีนนะปืนกลนี้ ปืนกล อาร์ พี ดี โอ้ยจีนทำสงครามด้วยไหมวะกูจำไม่ได้ ช่างแม่งไปเล่นเกมดีกว่าอย่าสนใจนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เออเราก็เป็นคนมีความรู้เกี่ยวกับพันนี้ครับกูก็น่าจะเกิดในโลกสงครามนั่นแหละ น่าสิเอ้ยลมลืมลมทะเลทรายว่ะเฮ้ยทุกคนโอ้โห ลมทะเลทรายผมว่าแล้วผมผมลืมอะไรไป ผมก็จะเจอมนุษย์ทั่วไปด้วยครับแต่เกมนี้ไม่มีคนนะก็มันจะมีบอทขึ้นมาเทนะครับแต่รอสัก อีกเดือนสองเดือนเนี่ยก็ไม่มีบอทแล้วเพราะว่าแม่งบอทโหดกว่าคนเออ บอทแม่นศาสตร์เลยเอ้ยไอ้ที่อะไรวะกูนึกว่าระเบิดเอาไม่มีนะเกมนี้ไม่มีระเบิดไม่สมจริงเลย เฮ้ยแต่ว่าเฮ้ยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเปล่าวะ เฮ้ยแต่ถ้าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมันก็น่าจะมีไอ้ระเบิดได้แล้วหรือว่าสงครามยุคแรกเลย เฮ้ยช่างแม่ง มันจะเงียบมาไหมฮะมีดแม่ง อีฟัน นี่ player โอ้ยใครว่าแย่งกูไอ้บอท อีหัวครับเน้นๆเลยครับทุกคนเห็นใช่ไหม อีดีด มันอยู่แค่นั้นนั้นเองไอไอปืนกลไอไอ sniper นั้นยังสิบนัดเลยแต่ว่าเบาใช่ไหม แต่ว่ายิงยิงยิงได้ไม่ไกลนะครับแต่ว่าแรงกว่านี้ครับ อันนี้เบากว่านั้นนะครับกูไม่น่าซื้อมาเลย ยิงที่อะไรมึงอะไม่โดนกู โดนแล้ว แตกยิงอะไรไม่โดนกูเลย โง่เอ้ย เอ้ยโดดไม่ได้ลืมไปโดดกระโดดกันยาก อันนี้เป็นบอทแน่เลย บอทบอทมันจะเล็งแต่คนที่ยิงมันนะ ไอ้นี่มันแค้นไอ้นี่มันแค้นมันแค้นมันยิงรัวเลย ช่วงนี้ใครเป็นหวัดก็รักษาสุขภาพกันหน่อยนะฮะ ช่วงนี้มัน ช่วงนี้มันฝนตกบ่อยฮะ อ้าวกูร้อน ชิบหายแล้ว player มันเอาคิวกูไปอีกแล้วมันเอาไปอีกแล้วกูฆ่ามึงนี้ไม่ต้องห่วงเหมือน อีแคนแคน เราไม่อาฆาตกันนะครับเราเล่นเพื่อความสนุกเท่านั้นนะ แต่ดูจากปากปากอาการและการพูดของกูแล้วอืมไม่น่าใช่ อีมึงเอาวะ เราเล่นเพื่อความสนุกครับแพ้แพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดาครับเรานำ เรา นักน้ำใจนักกีฬา เราไม่อาฆาตอะไรทั้งนั้นครับ เฮ้ยบอทมึงเอาวะ เฮ้ยบอทโง่แต่ว่ามันไม่ได้โง่ครับเนี่ยเนี่ยจำได้ผม เล่นเป็นด่านเป็นเป็นเป็นทีมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยผมผมยืนตั้งป้อมอยู่ตรงเนี้ยบอทเกิดตรงเนี้ย บอกเลยมันเข้าไปชาร์จไอตัวที่จะเดินมาหาผมเลยครับผมแบบ ดูเลยครับ <laughs> โคตรมัน เมื่อกี้ใครฆ่ากูวะ player แล้ว กัน กัน เฮ้ยตรงนั้นมันเกิดเยอะ แตกไปดีเองอ่ะ อุ้ยเราน้อยกว่าพวกมันสอง ไม่ได้ไม่ได้ ชิต พูดอะไรหยาบตบปากหนึ่งที ไอ้พวกบัตรโง่ไปเอามาสักตัวดิโอ้ไปล่อมันไปล่อแม่งอีกแล้วมึงอ่ะ อืม ไปตายปะ อีดายูบ้าอีเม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  แป๊บหนึ่งครับแม่อย่าเพิ่งปิดเน็ตลูกแคทเกมอยู่ ชิบหายแล้ว โอ้
แค่นี้ก่อนนะครับบาย แค่นี้ก่อนนะครับบาย <laughs> ทำอะไรผิดเหรอ
น้อยครั้งครับอืมแม่ผมปิดเน็ตซะแล้วแค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้คราวหน้าครับขอบคุณครับ ตำแหน่งปิดยังไงวะ